สมาคมไทยบาร์เบอร์นะครับ นำโดยอาจารย์นิดหายห่วงเกรียงไกรเม่นคล้าย ร่วมกับสถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่และคณะผู้บริหารสมาคมนะ จัดมหกรรมตัดผมฟรีนะครับสร้างอาชีพสร้างโอกาสสร้างรายได้ เพื่อคนไทยนะครับ วันนี้ก็กิจกรรมออกหน่วยตัดผมฟรีก็มาอยู่ที่วัดหนองใหญ่นะครับ เช่นเคยวันเสาร์ที่ 27 เมษายน 2567 นะ เราตัดกันริมถนนนะครับว่าริมน้ำวัดหนองใหญ่นะ มีจิตอาสานะครับ มาจากทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นช่างเจแจ้งวัฒนะนะครับเสื้อดำนี่เอง ขอบคุณบริษัททวินวันเทสติ้งจำกัดผู้บริหาร ผลิตภัณฑ์ดอโคครับ ขอบคุณอาจารย์ลิต้าหนองคาย ครับที่สอนจิตอาสานะขอบคุณจิตอาสาทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมกันทำกิจกรรม เพื่อประชาชนนะ ครับนี่ก็เป็นช่างพรนะครับพระประแดงแล้วก็ช่างวัน ราชบุรณะนะครับ มีช่างวันนนทบุรีหรือจะอาจารย์วันนะครับ นนทบุรีนะควบคุมการ ออกหน่วยกิจกรรมนะครับ ขอบคุณชาวบ้านทุกท่านที่ให้ความร่วมมือนะครับ ให้ความร่วมมือสนับสนุนกิจกรรมทีมงานช่างใหญ่ สมาคมไทยบาร์เบอร์ด้วยดีเสมอมา วันนี้ขอกราบลานะครับ ชมแล้วช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ สวัสดีครับ